เย้ เอาละครับกลับมาสู่กันต่อนะครับกับ True AF สิบ for Fan คลับล่าฝันนะครับ แน่นอนครับช่วงโอ้โหทำเริ่มทำได้ยังครับ
นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายมาทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับ ช่วงนี้ครับกับคลับจับผิดนะครับแน่นอนจะมีเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งของที่น้องแตงโมเนี่ยเขารักมากเขาชอบมากเขาเก็บสะสมมาโดยตลอดนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งใบนะครับที่เป็นใบโปรดของน้องแตงโมจริง
ค่ะ
ๆนะครับ และช่วงนี้ทั้งสามคนจะต้องจับผิดและทายให้ถูกว่ากระเป๋าสามใบนี้เนี่ยใบไหนกันแน่ที่เป็นของน้องแตงโมครับ ตอนนี้ทั้งสามท่านนะครับ น้องนัทน้องไอซ์น้องกรณ์นะครับ มีคะแนนคนละหนึ่งคะแนนคำถามข้อนี้ครับ ใครตอบถูกได้สองคะแนนนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว อยากจะรู้เรื่องราวของกระเป๋าใบไหนก่อนหรือเปล่าครับ ทั้งสามคน
อ่าค่ะ
อยากรู้ใบไหนก่อนครับ
อยากรู้ไปไหนก่อนไหมคะ
เออ
ไปไล่มาเลย
ไล่มาเลยน้องกรณ์บอกไล่มาเลยนะครับฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับไปตามดูพร้อมกันครับ ไปจับผิดน้องแตงโมพร้อมกัน กระเป๋าใบแรกครับ น้องกรณ์อยากดูใบนี้ใช่ไหมครับ กระเป๋าใบนี้ครับ เป็นกระเป๋าที่น้องแตงโมรักมากที่สุดครับ
ค่ะก็อย่างกระเป๋าใบนี้จะสะพายบ่อย
อื
แล้วก็
ม
เป็นออกแนวเท่ๆแล้วก็มีซิปข้างในเป็นคนที่ชอบสะพายกระเป๋าอยู่แล้วแต่ว่าจะมีสังเกตได้ว่าจะมีหลายๆแบบ
อ่า ครับ อืม
อันนี้จะซื้อตอนไปอยู่ต่างจังหวัด
โอ้นี่ตอนตอนไปต่างจังหวัด ตอนนั้นไปจังหวัดอะไรมาครับ
ใช่ ไปพิจิตรค่ะ
เออ
ตอนนั้นช่วงน้ำท่วมพอดี
ครับ
ก็เลย <laughs> ไม่มีกระเป๋าก็มีใบนี้ที่สะพายบ่อยที่สุดก็ชอบใบนี้มาก
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็ใช้มาดูมันออกแนวแนวสไตล์แนวเพลงเหมือนคุณเนี่ยนะ
อ่า
pop rock ไงก็ต้องสะพายกระเป๋าสไตล์นี้
ใช่ค่ะชอบมาก
เออ นะครับ ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณปีหนึ่งค่ะปีหนึ่ง
ผมใช้มาปีหนึ่งนี่เก่าขนาดนี้แล้วครับ
อ้าวทำไมพูดตรงเงี้ยคะพี่
จริงครับ ใช้มาปีปีหนึ่งประมาณ
ปีปีกว่าๆประมาณเนี้ยค่ะ
เออ ใครใครเป็นคนซื้อให้
อันนี้อะค่ะอันนี้ซื้อเอง
ซื้อเองด้วยเก็บตังค์ซื้อเอง
ซื้อเองค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมครับ ตอนนั้นซื้อที่ไหน
จำได้ว่า
นี่ผมเคยถามเลยเนี่ย
อ่าจำ
จับผิดไปเรื่อยครับ
ตอนนั้นจำได้ว่าไปเที่ยวที่พิจิตรแล้วก็เหมือนไปอยู่กับคุณแม่ก็คือเช่าเช่าอยู่แล้วข้างหน้าจะเป็นร้านร้านขายกระเป๋าขายเสื้อผ้าแล้ว
อืม ครับ เออ
เดินออกไปปุ๊บเจอแล้วคือเห็นใบเนี้ยชอบเลย
ครับ
เป็นใบแรกชอบแล้วก็คือซื้อเลยไม่คิดเลย
อืม หลังจากนั้นมาก็ใช้แล้วก็เก็บไว้ตลอดถึงแม้จะเก่าจะเปื่อย
ใช่
แต่ก็ไม่เคยทิ้ง
ก็ ใช่สังเกตได้เลยว่าชอบมากเพราะว่าใช้บ่อย
อืม อื
ค่ะดูได้
มเอาละครับสามคนจะเชื่อคุณแตงโมหรือเปล่า
อืม
นะครับ คิดว่าใบเนี้ย ที่เขาตอนหนีน้ำท่วมเนี่ย ไปเจอที่จังหวัดพิจิตร
ดูมีเรื่องราวมากเลย
เออ นะครับ ไปเจอที่จังหวัดพิจิตร
<laughs>
คิดว่าใช่กระเป๋าของเขาไหม แล้วแต่ แล้วแต่คุณทั้งสามคนนะครับ
ค่ะ
แต่พี่โด่งว่าไม่ใช่ใบนี้หรอก จริง ๆ แล้ว มันเป็นใบนี้ครับ ใบที่สองครับ นี่ ใบนี้ ใบนี้คือของคุณใช่ไหมครับ
ค่ะใบนี้ชอบเพราะว่าชอบสะพายไปที่มหาลัยแล้วก็จะมีกระเป๋าเนี่ยจะมีเป็นสายยาวสะพายข้างได้ด้วยอ่า
เออ
นี่อันนี้
โอ้โห
มัน
นี่นี่ชอบใช้ที่มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเป็นสีโทนเรียบร้อยด้วยแล้วก็เหมือนมีสายข้างด้วยสะพายถือก็ได้ค่ะ
อืม อืม
อันนี้มันสะดวกและอีกอย่างคือคุณแม่ซื้อให้
โอ้โหใบนี้คุณแม่ซื้อให้นะครับ
ใบนี้
สิบสอง สิงหาห้ามเอาแม่มาล้อเล่น คือน่าจะเป็นเรื่องจริงครับเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับ คุณแม่ซื้อให้ใช้ไปตอนเรียนมหาลัยก็จะพกใบนี้ไปตลอด
ใช่
<coughs> ซื้อที่ไหนครับใบนี้
อันนี้คุณแม่ซื้อมาให้ค่ะซื้อมาให้ที่บ้านเซอร์ไพรส์เพราะว่าอยากให้แบบสะพายกระเป๋าแบบสะดวกเพราะว่าขึ้นรถคุณแม่ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ครับ อ๋อ
ก็เลยแบบอยากให้สะพายข้างได้ด้วยเพราะว่าสะดวกเวลาสะพาย
เออเออ ครับผมใบนี้ใช้มานานหรือยังครับน้องแตงโมครับ
อันนี้ไม่นานมากค่ะ ประมาณ
<coughs>
ห้าเดือนได้
อืมโหนึกห้าเดือนนี้ก็ก็กะเกือบจะเก่าเหมือนกันนะครับ
คุณแม่ เออแต่มันก็ไม่เก่าเท่านี้ค่ะ
นี่ <laughs> เป็นคนใช้กระเป๋าที่แบบว่าใช้ได้คุ้มค่ามากเลย
ค่อนข้าง ชมใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะครับห้าเดือนนี้ก็ดูครับมีเหมือนกับเหมือนใช้มาสองปีอะครับ ใช่ไหม <laughs> ชมนะครับชม แต่จริงๆแล้ว ใบนี้จะใช่หรือเปล่า
อืม
ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับ อย่างที่น้องบอกครับ ชอบถือไปมหาวิทยาลัยก็จะถือใบนี้ไป ใส่ชีสใส่กระสอบใส่ดินสอปากกาได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อให้ใช้มาประมาณห้าเดือนแล้ว จะใช่หรือเปล่า ไม่รู้แหละครับ แต่ยังเหลืออีกใบหนึ่งใบนู้นนะครับ น่าจะเป็นของน้องแตงโมครับ รบกวนนะครับ น้องนัทหยิบมาเลยครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องนัทน้องนัทคิดว่าใบนี้ใช่ไหมครับ
มีโอกาสครับ
มีโอกาส เออ แตงโม
ค่ะ
จริงๆแล้วคือใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใบนี้จริงๆแล้วชอบใบนี้ที่สุดในบรรดาสามใบเลยชอบใบนี้ที่สุดเพราะว่าเป็น
อืม อืม
เหมือนลำลองกระทัดรัดแล้วก็คือหิ้วไม่ใหญ่มากแล้วก็เบาด้วย
ครับ
ใส่ของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชอบแล้วก็เป็นโทนสีสีเงินด้วย
อืม อือฮึ อืม เครื่องแต่งน่งแต่งหน้านี่ก็ใบนี้เลย
ใช่เพราะว่ามันเบาอย่างพวกนี้คือจะแบบค่อนข้างหนักหน่อยแต่นี้คือแบบเวลาสะพายไปไหนก็คือจะเบาแล้วก็สะดวกค่ะ
ครับผม เออ ปกตินี้คือใบนี้นี่ได้มาจากที่ไหนครับ
ใบนี้อะค่ะใบนี้
ใครซื้อให้ครับ
ใบนี้คุณป้าซื้อให้ค่ะ
โอ
ป้าซื้อให้
้มีซื้อเอง มีแม่แล้วมีป้าซื้อให้
ป้าซื้อให้
เออ ป้าซื้อให้นี้ที่พิจิตรเหมือนกันหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้ที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ <laughs> คุณป้าซื้อจากกรุงเทพ
ค่ะซื้อเอามาให้ที่บ้านเห็นว่าแบบเป็นคนชอบสะพายกระเป๋า
อืม อืม
ค่ะชอบกระเป๋าก็เลยซื้อใบนี้มาให้
อืมใบนี้คุณป้าซื้อแพงหรือเปล่าครับ
เบาๆค่ะ
คุณป้า
ก็พอสมควรค่ะ
เออ
<laughs>
นะครับ ใช้มากี่ปีแล้วครับ ต้องถามไงอันนี้หนึ่งปี นี่ห้าเดือน
พอหนูบอกปุ๊บก็ว่าหนูใช้กระเป๋าแบบรุนแรงอ่ะ
<laughs> ใช้มานานหรือยังครับน้องแตงโม
อันนี้ใช้ประมาณปีกว่านี่นี่คือแบบใช้ใช้นานสุดเลย
อืม
อันนี้เป็นกระเป๋าใบที่แบบนานสุด แล้วแล้วหนูก็คิดว่าหนูใช้ถนอมสุดแล้วนะ
ครับ เออ นี่หนึ่งปีนี่ห้าเดือนนี่ปีกว่าแล้ว
ใช่
เออทำไมทำแล้วใบนี้ใช้มาปีกว่าแล้วยังเก็บสะสมอย่างดีเลยนะใบนี้ดูสะอาดที่สุดเลยนะ
ใช่ รักมากใบนี้รักมากเลยต้องแบบดูแลนิดนึง
รักมาก เออเก็บใส่ถุงอะไรอย่างนี้นะครับ
ใส่ลิ้นชักค่ะอันเนี้ย
เก็บใส่ลิ้นชักเลยทีเดียว
ใช่ รักขนาดนั้นเลย
เออเอาละครับสามใบนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่น้องโมนะครับชื่นชอบมากๆขึ้นอยู่กับแฟนคลับทั้งสามคนแล้วนะครับว่า
นะคะ
คิดว่าเป็นใบไหนหรือว่าใบไหนที่น้องแตงโมเขา โกหกเราเออต้องพูดแบบนี้เลยสามใบนี้นะครับเริ่มจากไอซ์กันเลยไอซ์คุณคิดว่าใบไหนเป็นของน้องแตงโมครับ
ไม่มีครับ
ใบนี้ใช่ไหมครับที่ใช้มาปีปีปีหนึ่งนี่ครับ
ครับ ปีหนึ่งปีครับ
อืมแล้วน้องกรณ์ล่ะครับ
คิดว่าใบที่หนึ่งเหมือนกัน
ใบที่หนึ่งเหมือนกันป๊อปล็อกต้องใช้สไตล์แบบนี้
ใช่ดูเข้ากับชุด
อ๋อ
ดูเข้ากับชุดด้วยน้องนัทครับ
อ่ะ
คิดเหมือนกันครับ
อ้าวไม่มีทำไงคะเนี่ยคิดเหมือนกัน
ใบที่หนึ่งเหมือนกันหมดเลยเหรอครับดูนะครับสามใบนี้ครับคุณผู้ชมครับทุกคนตอบว่าใบนี้นะครับฉะนั้นใบสองใบนั้นไม่น่าจะใช่
เปลี่ยนใจไหมคะ
งั้นพี่โด่งพี่โด่งขอตอบว่าน่าจะเป็นใบที่สามแล้วกัน เออแต่คนที่ได้ตอบคำถามข้อนี้นะครับนี่ครับกติกาตัดสินสากลมากครับเป่ายิงฉุบไปแล้วใช่ไหมครับกติกาสากลครับดูนะครับในกระเป๋ากางเกงพี่โด่งครับจะมีเหรียญหนึ่งบาทครับ <coughs> เหรียญห้าบาทครับ และก็เหรียญสิบบาท คุณคิดว่าในกระเป๋าพี่โด่งเนี่ยในมือตอนนี้เป็นเหรียญอะไรครับนี่ อ่า เหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทคนที่ตอบถูกจะได้ตอบคำถามข้อนี้ครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วน้องนัทครับเหรียญอะไรครับ
เหรียญบาทครับ
หนึ่งบาทนะครับ คุณไอซ์ครับ
เหรียญสิบครับ
เหรียญสิบนะครับคุณกรณ์ครับ
เหรียญห้าค่ะ
เอ
ตอบไม่เหมือนกันแล้วตอบไม่เหมือนกัน
อ เหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบและเหรียญห้าคนตอบถูกจะได้ตอบคำถามข้อนี้และเหรียญที่อยู่ในมือผมนะครับ แตงโมครับมันคือเหรียญ
คะ ห้าค่ะอ่า
อ่า น้องกรณ์ครับน้องกรณ์มีโอกาสที่ได้ตอบคำถามข้อนี้ครับเหรียญห้านะครับถูกต้องนะครับตามกันมาสี่ห้าปีแบบนี้เคยเห็นน้องเขาสะพายกระเป๋าใบนี้หรือเปล่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้ด้วย
อ้าว
แต่น่าน่าจะใกล้เพราะว่าสไตล์การแต่งตัวอะไรก็น่าจะประมาณนี้
อืมมั่นใจหรือเปล่าครับ
มั่นใจครับ
ตอบว่า
ใบที่หนึ่งครับ
ใบที่หนึ่งแน่นอนเอาครับทุกคนลงความเห็นเป็นเหมือนกันหมดเลยครับคิดว่าใบที่หนึ่งเป็นเป็นกระเป๋าของน้องโมนะครับน้องโมครับสามใบนี้กระเป๋าใบไหนเป็นของแตงโมครับ
มั่นใจนะคะ
เออที่เขาวิเคราะห์กันมาเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นใบไหนไปหยิบมาให้พี่โด่งเลยได้ไหมคะ เออเอ้ยจุ๊บปุ๊บ
อ้าว
เฮ้ย
ใบนี้
อ๋อ โอ้มีสับขาหลอกนิดนึงนะครับ ใบนี้แสดงว่าแฟนของคุณนี่รู้ใจหมดเลยนะ
ค่ะ คงจะดูจากความเย็นของกระเป๋าเนี่ย
อืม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 ความเย็นของกระเป๋านะครับ
สะพายบ่อย
แล้วที่เรื่องเล่ามานี่ใช้มาปีหนึ่งนี้คือเก่าได้ขนาดนี้เลยครับ
เพราะว่าหนูสะพายบ่อยมากแล้วเป็นคนที่ถ้าใช้อะไรคือใช้นานใช้ใช้อยู่อย่างเดียวจนแบบพังถึงจะเปลี่ยนอะไม่ค่อยซื้ออะไรแบบบ่อย
อ่า อืม ครับผมใบนี้ก็ซื้อเองด้วยใช่ไหมครับ
ๆค่ะ
แล้วทำไม ใช้บ่อยมากเลยแฟนแฟนของคุณผมไม่เคยเห็นคุณสะพายเลยครับ
นั่นน่ะสิ
เคย
เอาคนนี้เคย
เคยไปบ้านนะครับเคยไปบ้านแตงโมก็เห็นอยู่เพราะว่ามีไม่กี่ใบเองนะครับที่บ้าน
เออ ครับ
น่ะขี้โกงอ่ะ
<laughs> แสดงว่านี่ถ้าเกิดทายถูกนี่คำคำถามคำตอบข้อนี้ไม่มีพลาดแน่นอน
ไม่มีพลาดแน่นอนมั่นใจมากครับ
มั่นใจอีกแล้ว
มั่นใจมากเออ นะครับแล้วนัทเคยเห็นน้องเขาสะพายหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับแต่คิดว่าไม่น่าใช่สองใบนี้แน่นอน
อืมใบนี้ถ้าเกิดโมใช้ดูป้ามากเลยอ่ะ เออมันดูไม่เข้ากับแตงโมอ่ะสาวป๊อปร็อกของเรามันต้องสไตล์นี้เท่านั้นนะครับแล้วเรื่องราวก็คืออย่างที่น้องเล่ามาซื้อเองใช้มาปีหนึ่งนี่
อ๋อ ใช่ใช่ ค่ะ
ใบนี้สะพายไปที่มหาวิทยาลัยด้วยไหมครับ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้เป็นใบนี้ปกติไปมอจะใช้เป็นกระเป๋าใหญ่ๆแล้วก็เพราะว่าต้องใส่หนังสือเยอะ
อืม
ค่ะ
แต่ปกติก็คือจะชอบแบบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วกระเป๋ามีดวงดาวดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นิดนึง <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาละครับคำตอบคำถามข้อนี้ครับน้องกรณ์ครับตอบถูกนะครับรับไปเลยครับสองคะแน
โอ
น้
ย มามืด
ขับจับผิดนะครับจับผิดได้ดีมากนะครับเพราะว่าใบนี้ที่บอกว่าคุณแม่ซื้อให้เนี่ยเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ มันไม่ใช่วันแม่แล้วไม่เป็นไรขออนุญาตคุณแม่แล้ว
ใบนี้คุณแม่นะครับใบที่สามคุณป้าสรุปแล้วทั้งเรื่องที่เล่ามาไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมีใบนี้เป็นใบจริงใบเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้คนที่นำอยู่นะครับก็คือน้องกรณ์นะครับ
ค่ะ
ขอบอกกันเลยนะครับผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับของรางวัลนะครับก็จะได้ไปดินเนอร์นะครับกับน้องแตงโมครับไปทานข้าวร่วมกันพาไปร้องคาราโอเกะด้วยนะครับไปโยนโบลิ่งนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับนอกจากนั้นน้องกรณ์อยากได้อะไรอีกไหมครับอยากได้กระเป๋าใบนี้กลับไปเลยไหมครับ ให้ให้นะครับถ้าเกิดแฟนคลับเขาขอ
ได้ค่ะให้
เอ อ
ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆนี่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ใส่ตู้โชว์อะไร
เฮ้ยคุณอยากได้จริงๆเหรอครับ
อุ๊ย เอาจริงเหรอคะ
<laughs> นะครับแต่ยังเหลืออีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงหน้าเนี่ยจะเป็นการตัดสินแล้วล่ะครับตอนนี้นำอยู่สามนะครับคุณไอซ์กับคุณนัทตามอยู่หนึ่งครับแต่ช่วงหน้าคลับติดจอเนี่ยมันจะเป็นช่วงของความรู้สึกของเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มีต่อน้องแตงโมแล้วใครที่สามารถเล่าเรื่องราวความรู้สึกนะครับหรือเรื่องราวในบ้านของน้องแตงโมตลอดสองเดือนเนี่ยคุณได้ดูตลอดสองเดือนหรือเปล่าครับได้ดูหน้าจอเลยใช่ไหมครับคุณไอซ์มั่นใจเลยใช่ไหมครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องราวต่างๆของน้องแตงโมที่เกิดขึ้นในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยมันทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้ทั้งสามคนนี้เขาประทับใจในตัวของน้องแตงโมสนุกกันต่อแน่นอนครับกับช่วงหน้าครับ True เอ เอฟ สิบ for Fan Club ล่าฝันครับ